สิ่งที่คุณใส่ไปด้วยก็คือวิตามินซีและกลูตาไทโอน
ค่ะ
ที่สำคัญอร่อยมากด้วยอ่ะ
อืม
เออ แล้วอย่างคอลลาเจนนี่มาจากที่ไหนคะ
คือด้วยความที่เราคัดสรรคอลลาเจนจากหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศมานะคะ คืออย่างที่บอกคือทั้ง
อืม
แคนาดา อเมริกาฝรั่งเศสเยอรมัน
อืม อืม
ญี่ปุ่น เกาหลี เราเอามาหมดเลย ดูว่าตัวไหนเนี่ยที่จะดูดซึมได้ดีที่สุดเอาเข้าห้องแลบืให้อาจารย์เข้าห้องแลบแล้วเลือกตัวที่ดีที่สุดออกมา
อ ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยเป็นเป็นนำเข้าค่ะ คือสารสกัดทั้งหลายเนี่ยเป็นนำเข้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ถึงจะได้คอลลาเจนไดเปปไทด์มาค่ะ
อืม
มันเป็นเยลลี่อย่างนี้เลย
มันเหมือนขนมเลย
ใช่ค่ะ
ขอแกะกินได้ไหมฮะ
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
มันยังไงวันหนึ่งมันต้องกี่กี่เม็ดเนี่ย
วันหนึ่งก็ทานทานแถวหนึ่งค่ะ นี่คือ daily dose ใช่ค่ะ
อ๋อหนึ่ง แถวเหรอฮะ
วันหนึ่งก็หยิบออกจากกระป๋องมาหนึ่งแถวใส่กระเป๋าสตางค์เรา ทานเมื่อไหร่ก็ได้แล้ว แต่ไม่มีน้ำตาลศูนย์ค่ะศูนย์น้ำตาลศูนย์ค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีน้ำตาลเลย แล้วใช้อะไรในความมีมีความหวานไหมคะอย่างนี้
ใช่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล
มันเหมือนเยลลี่เลย
อ๋อจริงเหรออ่ะขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะเคี้ยวช้าๆนะคะ เพราะมันจะดูดซึม
อ๋อเวลาเคี้ยว
มันจะดูดซึม
คือมันจะต้องเคี้ยวช้าๆ
เคี้ยวให้ช้านิดนึงค่ะ
อ๋อเพื่อให้ดูดซึมเหรอ
มันดูดซึมทันทีค่ะ
วัตถุดิบทั้งหมดที่เอามาใช้ออร์แกนิกทั้งหมดและก็ใช้ผลงานของเกษตรกร
ใช่ค่ะเสาวรสคือด้วยความที่อย่างที่บอกนะคะคอลลาเจนมันมีกลิ่นคาว
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์นักวิจัยเนี่ยก็เลยเอาเสาวรสมากลบกลิ่นคาว พอกลบกลิ่นคาวปั๊บ
แล้ววิตามินซีสูง
ใช่เราใช้เสาวรสสด คือเราไม่ใช้แบบว่าเอากลิ่นหยอดหยอดอย่างนั้น ครั้งหนึ่งก็เป็นตันน่ะน้ำน้ำเสาวรสคือไม่รวมเปลือกกับเม็ดนะ
คือของ เออ
ต้องสะบัดออกไปหมดแล้วเอาเปลือกออกหมดแล้วเนี่ยให้ได้เป็นตันเพื่อที่จะผลิตล็อตหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กระจายรายได้ส่วนนี้ให้คืนกับสู่เกษตรกรด้วย
อ๋อ